เอาละครับคุณผู้ฟัง พายุฤดูหนาวที่ชื่อว่า Fern หรือ Winter Storm Fern นี่มันคือหายนะที่ลากยาวตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมายันวันนี้ วันที่ 29 มกราคม ปี 2569 ล่าสุดยอดดับพุ่งไปแตะหลัก 60 คนแล้วครับ ไม่ใช่ดับเพราะสงคราม แต่ดับเพราะอากาศหนาวในบ้านตัวเอง ทั้งไฟดับเป็นแสนครัวเรือน เครื่องบินตก คนแก่ไม่มีเครื่องช่วยหายใจ มันเละเทะไปหมด ประชาชนนับแสนต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ท่ามกลางความมืดมิด และความหนาวเหน็บที่กัดกินไปถึงกระดูก ขณะที่ทรัมป์กลับดูเหมือนจะสนใจเกมการเมืองระหว่างประเทศมากกว่าชีวิตของคนในชาติหรือไม่
อือหือ หนักเอาการเลยนะคะ
หนักมากครับ แล้วไอ้ยอด 60 กว่าศพเนี่ย มันไม่ใช่แค่หนาวตายอย่างเดียว แต่มันเกิดจากระบบมันพังพินาศครับ คือใน 14 รัฐที่โดนพายุถล่มเนี่ย สาเหตุการตายมันกระจายตัวไปหมด โดยส่วนหนึ่งคือภาวะตัวเย็นเกิน อันนี้ชัดเจนครับ โดยเฉพาะในรัฐลุยเซียนาและเทนเนสซี มีรายงานยืนยันว่าคนตายเพราะร่างกายทนความหนาวไม่ไหวจริง ๆ อย่างในลุยเซียนานี่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขยืนยันมาเลยว่า 5 รายเสียชีวิตจากภาวะนี้ แต่ที่มันน่าสลดและสะท้อนความล้มเหลว คืออุบัติเหตุซ้ำซ้อนครับ
อุบัติเหตุซ้ำซ้อนคือยังไงคะ
ก็พวกอุบัติเหตุบนท้องถนนครับ คือถนนมันกลายเป็นลานน้ำแข็ง รถลื่นไถลชนกันยับเยิน อย่างที่รัฐเท็กซัส มีชายคนหนึ่งขับรถไปบนถนนที่มีน้ำแข็งเกาะในเมืองแมนส์ฟิลด์ แล้วก็เสียชีวิตครับ หรือที่หนักที่สุดคือเครื่องบินตก ที่เมืองบังกอรัฐเมน มีเครื่องบินส่วนตัวลำหนึ่งพยายามจะขึ้นบินท่ามกลางหิมะ แต่ปีกมันมีน้ำแข็งเกาะ สุดท้ายร่วงลงมา ตายไป 7-8 ศพ นอกจากนี้ยังมีพวกวัยรุ่นที่ไปเล่นเลื่อนหิมะแล้วคุมไม่อยู่ ชนต้นไม้บ้าง ชนรถบ้าง จนเสียชีวิตในรัฐเท็กซัสกับอาร์คันซอ คือมันไม่ใช่แค่หนาวแล้วตาย แต่สภาพเมืองมันกลายเป็นกับดักมรณะไปหมดแล้วครับ
อือหือ น่าสงสารจังเลยค่ะ
ใช่ครับ ส่วนข่าวหญิงชราที่เสียชีวิตเพราะเครื่องผลิตออกซิเจนดับ เหตุเกิดที่รัฐลุยเซียนาในเขตเดอโซโทแพริช มีคุณยายวัย 79 ปีคนหนึ่ง แกป่วยต้องใช้เครื่องผลิตออกซิเจนช่วยหายใจตลอดเวลา แล้วพายุเข้าไฟดับทั้งเมือง พอไฟดับเครื่องก็ดับ แล้วยายแกไม่มีระบบไฟสำรอง ลูกหลานก็อาจจะช่วยไม่ทันหรือเข้าไม่ถึง สุดท้ายแกก็สิ้นใจไปเพราะขาดอากาศหายใจ ซึ่งนี่มันไม่ใช่ภัยธรรมชาติพรากชีวิตแกนะ แต่เป็นระบบไฟฟ้าของอเมริกาต่างหากที่ขัดข้อง
แล้วมันสะท้อนความล้มเหลวยังไงคะ ในเมื่ออเมริกาเป็นประเทศที่เจริญขนาดนั้น
เจริญแต่วัตถุครับ แต่การจัดการระบบไฟสำรองสำหรับคนป่วยที่บ้านนี่ สอบตกอย่างแรง คือต้องบอกว่าบ้านเราที่ว่าแย่ๆ บางทียังจัดการได้ดีกว่าเลยมั้งครับ ถ้ามองในมุมความเอื้ออาทร คือที่นู่นเขาผลักภาระให้คนป่วย เพราะกฎหมายบังคับให้โรงพยาบาลต้องมีไฟสำรอง แต่สำหรับคนป่วยที่รักษาตัวที่บ้าน กฎหมายมันไปไม่ถึง พอไฟดับปุ๊บ บริษัทไฟฟ้าเขาก็อ้างว่าเป็นเหตุสุดวิสัย กู้คืนตามคิว ไม่ได้มีระบบพิเศษที่จะวิ่งเอาเครื่องปั่นไฟไปให้คนป่วยทันที ยายคนนี้เลยต้องมาสังเวยชีวิตให้กับความหลวมของนโยบายรัฐครับ นี่คือความจริงที่โหดร้ายของคำว่าทุนนิยม ใครไม่มีเงินซื้อเครื่องปั่นไฟสำรองเอง ก็ต้องรับความเสี่ยงไป
แล้วในเมืองใหญ่อย่างนิวยอร์กนะคะทำไมถึงปล่อยให้มีคนแข็งตายกลางแจ้งตั้ง 10 คน
โอ้โห อันนี้ยิ่งน่าขายหน้าเข้าไปใหญ่ครับ เพราะนิวยอร์กซิตี้มหานครที่ไม่เคยหลับใหล แต่กลับปล่อยให้คนนอนหลับแล้วไม่ตื่นถึง 10 คน พบเป็นศพแข็งตายอยู่ข้างถนน สาเหตุมันมาจากหลายเรื่องปนกันครับ 1 คือความไว้ใจ คนไร้บ้านที่นั่นเขาไม่ไว้ใจศูนย์พักพิงของรัฐ เขาบอกว่าเข้าไปแล้วของหายบ้าง ไม่ปลอดภัยบ้าง ยอมนอนหนาวข้างถนนดีกว่า 2 คือสภาพอากาศมันโหดจริง อุณหภูมิมันดิ่งแบบรวดเร็วมาก พอร่างกายโดนลมหนาวเข้าไปแป๊บเดียวก็น็อกละครับ
แล้วนายกเทศมนตรีเขาทำอะไรอยู่คะ มีการแจ้งเตือนล่วงหน้าไม่ใช่หรอ
นายกเทศมนตรีโซรานมัมดานีแกก็ออกมาแถลงข่าวหน้าตาตื่น บอกว่าเราพยายามเต็มที่แล้ว นี่คืออากาศหนาวที่สุดในรอบ 8 ปี แกสั่งระดมเจ้าหน้าที่เดินเท้าตรวจตราทุก 2 ชั่วโมงเลยนะ พยายามจะเกณฑ์คนไร้บ้านเข้าศูนย์ แต่ก็นั่นแหละครับ มันเหมือนวัวหายล้อมคอก ทรัพยากรมี เงินมี แต่การจัดการมันเข้าไม่ถึงคนรากหญ้าจริงๆ แถมแกยังโดนด่าเรื่องเลื่อนการนับจำนวนคนไร้บ้านออกไปอีก คนเขาก็มองว่าแกแก้ปัญหาไม่ตรงจุด ปล่อยให้คนตายข้างถนนในเมืองที่รวยที่สุดในโลก มันย้อนแย้งสิ้นดีครับ
พูดถึงพายุเห็นบอกว่าจะมีบอมไซโคลนเข้ามาอีก มันคืออะไรคะ
ไอ้บอมไซโคลนนี่ตัวดีเลยครับ มันคือพายุที่ความกดอากาศลดฮวบอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดลมหมุนที่รุนแรง นักพยากรณ์อากาศเขาเตือนมาแล้วว่าช่วงสุดสัปดาห์นี้มันจะก่อตัวขึ้นแถวชายฝั่งตะวันออก ไล่ตั้งแต่รัฐนอร์ทแคโรไลนาเวอร์จิเนีย ขึ้นไปยันนิวอิงแลนด์ ลองนึกดูนะครับ พื้นที่พวกนี้เพิ่งโดนพายุ Fern ถล่มไปหมาดๆ เสาไฟยังล้มระเนระนาด ต้นไม้ยังหักขวางถนนอยู่เลย ถ้าเจ้าบอมไซโคลนลูกนี้มาซ้ำอีก มันคือหายนะคูณ 2 เลยล่ะครับ
แล้วพื้นที่ที่ยังกู้ระบบไฟไม่เสร็จจะทำยังไงต่อคะ
พื้นที่เดิมที่ยังไม่มีไฟใช้ ถ้าเจอพายุลูกใหม่เข้าไป การซ่อมแซมก็ต้องหยุดชะงัก ทีมช่างไฟที่ทำงานกัน 24 ชั่วโมงก็ต้องถอยเพราะลมแรงจัด ทำงานบนเสาไฟไม่ได้ ทีนี้จากที่คิดว่าจะดับแค่ไม่กี่วันเนี่ยครับ อาจจะลากยาวเป็นสัปดาห์ แล้วคนที่ไม่มีฮีตเตอร์ ไม่มีไฟจะอยู่กันยังไงท่ามกลางหิมะตกหนัก มันจะกลายเป็นการแช่แข็งหมู่ครับ พื้นที่อย่างแคโรไลนาเวอร์จิเนียนี่ต้องเตรียมรับศึกหนักเลย เรียกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงๆ
ประชาชนกว่า 370,000 รายที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ ต้องทนหนาว นี่ถือเป็นความผิดพลาดของการไฟฟ้า หรือภัยธรรมชาติที่เกินควบคุมคะ
ถ้าให้ฟันธงนะ ผมบอกเลยว่าเป็นความผิดพลาดของมนุษย์ที่อ้างภัยธรรมชาติครับ ตัวเลข 370,000 ราย หรือบางช่วงพุ่งไปถึงล้านรายเนี่ย มันสะท้อนว่าโครงสร้างพื้นฐานของอเมริกามันเก่าและกาก โดยเฉพาะในรัฐทางใต้อย่างเทนเนสซี มิสซิสซิปปี พวกนี้เขาไม่ได้ออกแบบเสาไฟมาให้รับน้ำหนักน้ำแข็ง พอน้ำแข็งเกาะสายนิดเดียวหนักเป็น100 กิโล เสาก็หักโค่นเหมือนไม้จิ้มฟัน
แสดงว่าเขาไม่ได้เตรียมพร้อมรับมือฤดูหนาวเลยเหรอคะ
ใช่ครับ การเตรียมพร้อมสำหรับฤดูหนาว รัฐพวกนี้มันปกติมันร้อน เขาเลยชะล่าใจ ไม่ลงทุนหุ้มฉนวนอุปกรณ์ ไม่ตัดแต่งกิ่งไม้ตามแนวสายไฟให้ดี พอพายุน้ำแข็งมาทีกิ่งไม้ก็หักทับสายไฟพังระดาว ทั้งๆที่รู้ว่าอากาศโลกมันเพี้ยน และมีโอกาสเกิดแบบนี้ได้ แต่ก็ไม่ทำเพื่อประหยัดงบ สุดท้ายประชาชนก็รับกรรมครับ จ่ายค่าไฟแพงแต่ความมั่นคงทางพลังงานต่ำ ถ้าเทียบกับการจัดการของบ้านเราบางทีนะ การไฟฟ้าบ้านเราซ่อมไวกว่าเยอะครับ ของเขาเนี่ยบางทีรอเป็นอาทิตย์กว่าไฟจะมาเลยนะ
แล้วเรื่องลมหนาวเนี่ยมันอันตรายขนาดไหนคะ ถึงขั้นทำให้คนตายได้เร็วขนาดนั้น
โอ้โห อันตรายมากเลยครับ คือลำพังแค่อุณหภูมิติดลบมันก็แย่แล้ว แต่พอมีลมกระโชกมาผสม มันเหมือนมีพัดลมยักษ์เป่าความเย็นเข้ากระดูก มันพัดเอาความร้อนออกจากผิวหนังเราไปวูบเดียวหายหมด ถ้าอุณหภูมิจริงติดลบ 5 องศา แต่เจอลมแรงๆเข้าไป ค่า wind chill อาจจะรู้สึกเหมือนติดลบ 30 องศาเลยครับ ในสภาวะแบบนี้ ผิวหนังมนุษย์ที่ไม่มีอะไรคลุม จะเริ่มแข็งจนเนื้อตาย ได้ภายในเวลาแค่ 10-30 นาทีครับ
แล้วถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงล่ะคะ
สัตว์เลี้ยงนี่ไปไวกว่าคนอีกครับ หมาแมวที่เจ้าของปล่อยไว้นอกบ้าน คิดว่ามันมีขนแล้วจะทนได้ บอกเลยว่าคิดผิดครับ อากาศแบบนี้มันทำให้สัตว์ตัวแข็งตายได้ในเวลาไม่ถึงชั่วโมง เลือดมันจะหยุดไหลเวียน หัวใจวาย ผู้ว่ารัฐเคนตักกี้แอนดี้บีเชีย แกถึงต้องออกมาขอร้องเลยว่าเอาน้องหมาน้องแมวเข้าบ้านเลยครับ เพราะขืนปล่อยไว้ข้างนอกก็เท่ากับส่งพวกมันไปตาย แถมตัวเลขเบื้องต้นที่นักวิเคราะห์เขาคิดออกมาเนี่ย เขาประเมินว่าความเสียหายจากพายุลูกนี้ จะอยู่ที่ประมาณ 100,000 ล้าน ถึง 115,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถ้าตีเป็นเงินไทยกลมๆ ก็ราวๆ 3 ล้านล้านบาท
อื้อหือ3 ล้านล้านบาท เสียหายจากอะไรบ้างคะเนี่ย
ก็ทุกอย่างเลยครับ เริ่มจากสายการบิน American Airlines เจ้าเดียวโดนยกเลิกไปเกือบพันเที่ยวบิน เสียรายได้ไปเหนาะๆ200 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 6,600 ล้านบาท ไหนจะโรงเรียนที่ต้องปิดการเรียนการสอน พ่อแม่ต้องหยุดงานมาเลี้ยงลูก โรงงานผลิตหยุดชะงัก ระบบขนส่งอย่างเรือเฟอร์รี่ในนิวยอร์กก็จอดนิ่งสนิทเพราะแม่น้ำกลายเป็นน้ำแข็ง รายได้หายวับไปกับตา ธนาคารใหญ่ๆ อย่าง Bank of America ยังออกมาบอกเลยว่า พายุลูกนี้จะฉุด GDP ของอเมริกาในไตรมาสแรก ให้ร่วงลงไปอีกเกือบ 1%เรียกว่าเศรษฐกิจชะลอตัวเพราะหิมะแท้ๆครับ
แล้วรัฐบาลเขามีมาตรการเยียวยาอะไรบ้างไหมคะ นอกจากแค่เตือนพยากรณ์อากาศ
รัฐบาลกลางเขาก็ไม่ได้นิ่งดูดายซะทีเดียวครับ มีการประกาศภาวะฉุกเฉินในหลายรัฐเลย ทั้งเท็กซัส ลุยเซียนา จอร์เจีย การประกาศแบบนี้มันเหมือนกุญแจผีที่ไปไขเอางบประมาณฉุกเฉินออกมาใช้ได้ครับ ทางฟีมาหรือหน่วยงานจัดการภัยพิบัติของเขา ก็จะส่งของมาช่วยพวกเครื่องปั่นไฟ อาหาร น้ำดื่ม และที่สำคัญคือรัฐบาลกลางจะช่วยออกค่าใช้จ่ายในการกู้ไฟให้ 75%ส่วนมาตรการเกี่ยวกับไฟฟ้าเนี่ย กระทรวงพลังงานเขาออกคำสั่งฉุกเฉินเลย อนุญาตให้โรงไฟฟ้าในเท็กซัสเดินเครื่องได้เต็มสูบ โดยไม่ต้องสนกฎหมายสิ่งแวดล้อม คือปกติต้องห่วงเรื่องมลพิษใช่ไหมครับ แต่นาทีนี้ไม่สนแล้ว ปล่อยควันพิษช่างมัน ขอให้มีไฟใช้ก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้ไฟดับทั้งระบบเหมือนตอนปี 2021
แต่ทำไมข่าวจากฝั่งประธานาธิบดีทรัมป์ดูเงียบๆจังคะ หรือแกมัวแต่ไปสนใจเรื่องอิหร่าน
คนเขาเมาส์กันให้แซดคือ
ทรัมป์แกไม่ได้เงียบครับ แต่แกเสียงดังผิดเรื่อง เพราะในขณะที่คนอเมริกันกำลังหนาวตายในบ้าน แกดันไปทุ่มความสนใจกับการทะเลาะกับอิหร่าน ขู่จะใช้กำลังทหารนู่นนี่นั่น คนเขาก็มองว่านี่มันมุกเดิมๆของนักการเมืองหรือเปล่า เพราะพยายามเบี่ยงเบนความสนใจจากความล้มเหลวในบ้าน ด้วยการสร้างศัตรูนอกบ้าน แทนที่จะลงพื้นที่ไปปลอบใจชาวบ้าน แกกลับไปโพสต์โซเชียลแซะเรื่องโลกร้อนซะงั้นครับ
แซะว่ายังไงคะ
แม่แกก็โพสต์ใน Truth Social ของแกทำนองว่าไหนล่ะภาวะโลกร้อน หนาวขนาดนี้ภาวะโลกร้อนหายไปไหนหมด คือแกเอาความหนาวระยะสั้นมาเป็นข้ออ้างในการปฏิเสธวิทยาศาสตร์ครับ ซึ่งมันทำให้คนทำงานด้านสิ่งแวดล้อมปวดหัวตึ๊บเลย แทนที่จะใช้ความเป็นผู้นำสร้างขวัญกำลังใจ กลับเอามาเป็นประเด็นโจมตีทางการเมืองซะอย่างนั้นเนี่ยแหละครับสไตล์ทรัมป์
แล้วจริงๆ การที่หิมะตกหนักในรัฐทางใต้อย่างเท็กซัส มิสซิสซิปปีมันเกี่ยวกับโลกร้อนไหมคะ
เกี่ยวเต็มๆเลยครับ อย่าไปหลงเชื่อทรัมป์นะครับ นักวิทยาศาสตร์ก็ยืนยันแล้วว่าที่มันหนาวหลุดโลกแบบนี้ เพราะโลกร้อน งงไหม คืออย่างนี้ พอโลกมันร้อนขึ้น น้ำแข็งขั้วโลกละลาย มันทำให้อุณหภูมิระหว่างขั้วโลกกับเส้นศูนย์สูตรมันต่างกันน้อยลง ไอ้ยางรัดแกงที่เรียกว่า jet stream ที่คอยรัดความเย็นไว้ข้างบนขั้วโลกมันเลยหย่อนยานครับ มันเลยแกว่งเอาความเย็นจากขั้วโลกลงมาลึกถึงรัฐทางใต้แบบนี้บ่อยขึ้น มันคือสัญญาณเตือนภัยที่ชัดเจนที่สุดแล้วว่าโลกเรากำลังป่วยหนัก ไม่ใช่ข้อพิสูจน์ว่าโลกร้อนไม่มีจริงครับ
อ่า
ทีนี้กลับมาเรื่องคนเสียชีวิตจากก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์กันครับ อันนี้จะว่ารู้เท่าไม่ถึงการณ์ก็ส่วนหนึ่ง แต่ผมมองว่าเป็นความจนตรอกมากกว่า ลองนึกภาพคนหนาวจนสั่นในบ้านมืดๆ เขาไม่มีทางเลือก ก็ต้องเอาเครื่องปั่นไฟมาจุด เอาเตาถ่านเข้ามาจุดในบ้านเพื่อหาไออุ่น แต่หารู้ไหมว่านั่นคือการฆ่าตัวตายทางอ้อม เพราะอะไรล่ะครับ ก็เพราะก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่น มันจะรมควันจนหลับไม่ตื่น ที่น่าเศร้าคือรัฐบาลมีการรณรงค์เรื่องนี้น้อยเกินไป หรือเข้าไม่ถึงกลุ่มเสี่ยงที่เป็นคนแก่ครับ มันสะท้อนว่าการเตรียมความพร้อมภาคประชาชนของเขายังอ่อนหัดมากเมื่อเทียบกับภัยพิบัติระดับนี้
สุดท้ายนี้ถ้าพายุลูกใหม่มาซ้ำอีกรอบ ระบบของอเมริกาจะรับมือไหวไหมคะ
บอกตรงๆเลยนะครับ อาการน่าเป็นห่วง เพราะถ้าพายุลูกใหม่ที่ชื่อว่าบอมไซโคลนถล่มซ้ำในช่วงสุดสัปดาห์นี้ โครงสร้างพื้นฐานที่เปราะบางอยู่แล้วอาจจะพังครืนลงมาเหมือนโดมิโน โดยเฉพาะในพื้นที่ชายฝั่งตะวันออก ถ้าไฟดับยาวนานกว่านี้ คนจะตายเพิ่มขึ้นอีกแน่นอนครับ นี่คือบททดสอบครั้งใหญ่ของอเมริกาเลย ว่าจะจัดการกับภัยธรรมชาติได้ดีแค่ไหน หรือจะปล่อยให้คนตายเป็นใบไม้ร่วงแบบนี้ต่อไป กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมิน สวัสดีครับ